เอาละครับ สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่เรื่องเล่าของพิทิกในครั้งนี้นะครับ และคราวนี้เนี่ยก็จะต่อในเรื่องราวของพิทิกในช่วงที่ขึ้นเรียนชั้นม สี่ นะฮะ หลังจากที่เขาได้ขึ้นเรียนชั้นม สี่ เนี่ย เดี๋ยวผมก็จะขอสาธยายลักษณะของโรงเรียนที่เขาเข้าไปเรียนอยู่ในขณะนี้นะครับ โรงเรียนที่เขาขึ้นไปเรียนมชั้นม สี่ นั้นคือโรงเรียนสิรินธรจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งลักษณะของโรงเรียนสิรินธรนี้นะฮะ จะเป็นโรงเรียนที่มีผู้ชายเรียนน้อยกว่าผู้หญิง และแน่นอนครับมันเป็นโรงเรียนที่จะเรียกได้ว่าอาจารย์หลายๆคนที่อยู่ในโรงเรียนเก่าของเขามักจะบอกว่าถ้าไปเรียนที่นั่นเธอจะเหงานะ เธอจะไม่มีเพื่อนนะ แต่พี่คนนี้เขาไม่ใส่ใจเรื่องตรงนั้นครับ เขาตัดสินใจที่จะไปเรียนที่โรงเรียนสิรินธรเพราะคิดว่าการย้ายโลกใหม่นั้นย่อมดีกว่าโลกเก่าเสมอ และระยะหนึ่งเนี่ยซึ่งในสมัยนั้นผมต้องขอบอกไว้อย่างหนึ่งเลยนะครับว่าคำว่าโอตาคุโฟโตชิหรืออะไรพวกนี้ยังไม่เป็นที่รู้จักณจังหวัดสุรินทร์ยังเป็นอะไรที่แบบว่ามันคืออะไรกันหนอ แต่ลักษณะของโรงเรียนนี้จะเรียกได้ว่ามันคือสวรรค์ของโอตาคุดีๆนี่เอง เพราะว่า ในห้องของที่ทิกเรียนนี้มีผู้ชายเรียนเพียงแค่สองคนเท่านั้นคือพี่ทิกคนนี้กับเจ้านิกนะฮะ เรียนกันอยู่เป็นผู้ชายแค่สองคนแล้วก็มีผู้หญิงอยู่ราวๆสี่สิบกว่าคนถ้าจำไม่ผิดมั้ง <laughs> จะเรียกได้ว่าเป็นโรงเรียนที่เรียกว่าเป็นในฝันนะแต่ว่าส่วนตัวทิกนั้นเขายังไม่รู้สึกถึงอะไรสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้เพราะว่าตัวเขาเนี่ยเริ่มที่จะใส่ใจในการแต่งเรื่องราวที่เขาคิดขึ้นมานี้ซะมากกว่าจะอาจจะเรียกได้ว่ามากกว่าเรียนหนังสือซะด้วยซ้ำเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เขาสนใจและเขาอยากจะทำให้มันได้จริงๆอย่างน้อยก็จะลบคำสบประมาทที่เคยโดนตั้งแต่สมัยชั้นม สาม ว่าเขาจะต้องทำเกมให้ได้ในอนาคตและหลังจากนั้นเนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เขาเริ่มไปนั่งวาดรูปที่ห้องสมุดด้วยเหตุผลที่ว่าห้องสมุดเนี่ยเขาเปิดแอร์มันเย็นนะครับพออากาศเย็นๆมันก็วาดรูปได้สบายขึ้นหน่อย เขาก็เลยไปนั่งวาดรูปที่นั่นอยู่เป็นประจำ หลังจากที่เขาเริ่มดีไซน์เรื่องราวทั้งแนวไซไฟที่เขาเคยคิดไว้ตั้งแต่ม หนึ่ง แล้วก็เรื่องเอ่อแนวแฟนตาซีที่เขาเคยคิดตั้งแต่เรียนอยู่ไอ้จบม สาม ขึ้นม สี่ เนี่ยฮะเขาก็เริ่มนึกถึงว่าเฮ้ยแล้วดินแดนเทนาคัสนั่นคือยุคอดีตและยุคปัจจุบันล่ะจะเป็นยังไงเขาก็เลยเริ่มดีไซน์ดินแดนเทนาคัสในยุคปัจจุบันขึ้นมาโดยเขาเริ่มวาด character ตัวแรกเป็นผู้หญิงผมสีเหลืองนั่งอยู่บนโต๊ะกำลังอ่านหนังสืออะไรสักอย่างและพิธีคนนั้นเขาได้เอ่ยนามผู้หญิงนั้นว่าลูฟีน่า แน่นอนครับนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวไลท์เลิฟแลนด์หลังจากที่เขาวาดรูปผู้หญิงคนหนึ่งนั้นขึ้นมาจุดเปลี่ยนของเขาอีกอย่างที่สองก็คือมีเพื่อนหญิงของเขามาดูรูปที่เขาวาดผู้หญิงคนนั้นเขาหยิบกระดาษขึ้นมาดูแล้วถามว่าข้างล่างนี้เว้นไปทำไมก็อยากจะบอกว่าจริงๆวาดช่วงขาไม่ค่อยเก่งแต่ก็เลยถ่ายๆไปแล้วเขาก็เลยมองว่าอืมมันน่าจะเขียนอะไรลงไปหน่อยนะและหลังจากนั้นผมก็เริ่มเขียนข้อมูลต่างๆนานาว่าผู้หญิงคนนี้เขาเป็นใครเขาทำงานเป็นด็อกเตอร์ระดับสามอยู่ยังไง เขาเป็นมีความรู้เรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ดินแดนเทนคัสแล้วเริ่มรู้สึกอะไรยังไงต่อสิ่งต่างๆนานาที่อยู่ในดินแดนแห่งนั้น และหลังจากนั้นผู้หญิงคนนั้นเขาก็กลับมาอีกครั้ง แล้วก็หยิบกระดาษใบเดิมที่ผมนั่งวาดแล้วผมก็วางไว้ข้างๆนั่นแหละเขาก็หยิบมาขออ่านดูเขาก็พูดประโยคสั้นๆว่ามึงแต่งเรื่องเหอะและแน่นอนครับประโยคสั้นๆแค่นั้นทำให้กลายเป็นเรื่องไลท์เลิฟแลนด์ที่ทุกท่านได้ชมถึงปัจจุบันนี้และหลังจากที่ผมได้วาด character ลูฟีน่าออกมาผมก็ได้เริ่มวาด character ที่มีชื่อว่ามินิก้า เป็น character ที่ผมวาดเป็นตัวที่สองในเรื่องไลท์เลิฟแลนด์นะฮะ และหลังจากนั้น ผมก็เริ่มมีทั้งทำ ซี จี ที่เป็นภาพกราฟิก แล้วก็ทั้งรูปที่วาดออกมารวมถึงผมผมก็ได้อิทธิพลจากเกมบ้างอะไรบ้างนะฮะในการดีไซน์ของแต่ละชิ้น ก็แบบว่าไปเล่นเกมมาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยไอ้เหี้ยนี่มันเจ๋งเจ๋งจริงว่ะเอ้ยเอามาใช้ในเรื่องบ้างที่อะไรอย่างก็ว่าไป และหลังจากนั้นก็ได้มีเหตุการณ์ที่ใกล้เคียงกับช่วงที่เขาเรียนม สาม ในคาบวิชาภาษาไทยเช่นเดิมนะคะ และแน่นอนโจทย์ครั้งนั้นก็เหมือนกันเป๊ะเลยครับคือพูดหน้าชั้นเรียน และคราวนี้ถึงคิวของผมนะฮะพี่ทิก ที่จะต้องออกมาพูดหน้าชั้นเรียน แล้วผมก็เลยบอกว่าเอาละผมจะลองพูดอีกครั้งหนึ่งดีกว่า เนื่องจากไอ้คราวที่แล้วที่ผมเคยพูดแนวไซไฟอะไรนั่นเนี่ยเพื่อนไม่อยากจะฟังกัน คราวนี้ผมเอานี่เลยแฟนตาซีคราวนี้อาจจะมีคนอยากจะฟังเยอะขึ้นก็ได้ อย่างที่หนึ่งและอย่างที่สองคือตอนนี้ในห้องมีผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชายอย่างน้อยผู้หญิงจะต้องฟังเรื่องเรามากกว่าผู้ชาย แน่ๆนั่นคือสิ่งที่ ผมคิดอยู่ในใจ แต่พอเอาเข้าจริงๆสิ่งที่ผม คาดฝันกลับไม่เป็นดังที่คาดคิดเท่าไหร่นัก ก็คือ เพื่อนๆแต่ละคนก็อารมณ์เหมือนเดิมนั่นแหละครับเมื่อไหร่มึงจะพูดจบสักทีวะเนี่ยเมื่อไหร่จะหมดคาบสักทีเนี่ยไอ้นี่จะได้หุบปากสักทีเอ้ยกูรำคาญเหลือเกิน แต่ทว่าสิ่งที่ผมพิธีคนนี้ได้รู้สึกถึงความแตกต่างจากคราวที่แล้วนั่นก็คือ ครูผู้สอนนั่นแหละครับ ครูผู้สอนนั้น พยายามและตั้งใจที่จะฟังเรื่องของผมอย่างเต็มที่ ถึงแม้ผมจะเล่าก็เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง และครูผู้สอนคนนั้นได้ request ผมบอกว่าถ้ายังไงช่วงพักเที่ยงช่วยมา ชี้แจ้งแถลงไขในเรื่องราวต่างๆนานาที่เธอเล่าให้ฟัง หน่อยสิ ช่วงพักเที่ยงนะมาหาที่ห้องพักครูก็ได้อาจารย์ก็ไม่ว่าอะไร นั่นแหละครับคือครั้งแรกที่มีคนฟังเรื่องราวของที่ผมแต่งขึ้นมา และแน่นอนครับผมก็ค่อนข้างภาคภูมิใจในครั้งนี้ แล้วหลังจากที่ผมได้เล่า เรื่องราวต่างๆนานาที่ผมทั้งทำทั้งวาด เอ่อ ซี จี ทั้ง เขียนเรื่องราวเขียนตำนานทุกต่างๆนานาออกมา คุณครูผู้สอนคนนั้นเขาสัมผัสได้เลยว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่ธรรมดา เขาก็เลยแนะว่า ถ้ายังไง เธอลองจัดซุ้มจัดบอร์ดและออกงานวิชาการดูไหม และนั่นแหละครับ คือเรื่องราวของผมที่ได้ออกงานวิชาการทุกปีตั้งแต่เรียนม สี่ ม ห้า จนถึงม หก นั่นเป็นก้าวแรกของผมถึงแม้ว่างานวิชาการนั้นอาจจะเป็นซุ้มบอร์ดที่ไม่ค่อยมีคนจะดูอะไรมากมายเท่าไหร่แต่มันคือการโชว์ความสามารถของนักเรียน ที่ความสามารถของเขานั้นไม่มีในหลักสูตรไม่มีในวิชาแล้วผมพิธีคนนี้ค่อนข้างชื่นชมและชื่นชอบคุณครูคนนี้มากจนกระทั่งขอคุณครูคนนี้มาเป็นหนึ่งใน character design ในเรื่อง Like Love Land และได้ออกมาเป็น character ที่มีชื่อว่าอาจารย์ชีดาน่า และสอนวิชาภาษาไทยอยู่ในดินแดนเทนาคัตนั่นแหละครับคือต้นแบบของ character ที่มีชื่อว่าชีดาน่าในเรื่อง Like Love Land แต่ส่วนชื่อจริงของคุณครูคนนั้นผมเรียกเขาว่าคุณครูสมส่วน ซึ่งการกระทำของคุณครูคนนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะฮะ นักเรียนคนอื่นคนไหนที่มีความสามารถแปลกๆและแตกต่างคุณครูคนนั้นเขาจะพยายามผลักดันให้ได้ออกงานให้ได้มีเรื่องราวต่างๆนานามากมาย แทบจะเรียกได้ว่าเขาได้เป็นคุณครูดีเด่นของโรงเรียนหลายสมัยอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่านักเรียนก็ค่อนข้างชื่นชมและชื่นชอบและไม่ใช่คุณครูที่แบบว่าเออาแล้วก็จะสั่งงานสั่งงานแล้วก็ชิ่งหนีออกไปจิบกาแฟไปวันๆทำเช้าชามเย็นชามอย่างเงี้ยฮะเขาเป็นคุณครูที่ ฝึกสอนลูกศิษย์ให้เป็นคนดีคนเก่งและคนที่มีความสามารถและแน่นอนครับผมพิธีคนนี้ก็ชื่นชมคุณครูคนนี้ด้วย และเมื่อวันเวลาผ่านไป จนกระทั่งผมพิทิก ได้ขึ้นเรียนที่ม ห้าผมก็ได้เริ่มรู้จักกับโปรแกรมแฟลชครั้งแรก มันเริ่มมาจากความรู้สึกของเขาที่บอกบอกกับคนรอบข้างในบางเวลาบางครั้งว่าเขาอยากจะทำเกม จนกระทั่งพี่เบสพี่ข้างบ้านเยื้องๆกันนิดหนึ่ง เขาได้มอบโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งมามีชื่อว่า Flash และพี่เขาบอกว่าโปรแกรมนี้สามารถนำไปทำเกมได้ ซึ่งผมพิธีคนนี้ก็เริ่มรู้สึกตื่นเต้นบอกว่าเฮ้ยนี่จะเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่จะได้ทำเกมอ่ะ ในการใช้โปรแกรมแฟลชนี่แหละ แต่ถ้าว่า หลังจากที่ผมพิธีคนเนี่ยได้โปรแกรมแฟลชมาใช้สักระยะหนึ่ง สิ่งที่ผมทำออกมาได้หาไม่ใช่เกมไม่ แต่กลับเป็นแอนิเมชันกลับเป็นทหารถือปืนไล่ยิงกัน กลับเป็นระเบิดเอฟเฟกต์กลับเป็นเครื่องบินบินอยู่ในสนามรบอะไรอย่างนี้ครับ ซึ่งต่างๆนานานั้นได้ก็ได้อิทธิพลจากเกมที่เขาเล่นมาแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปแอนิเมชันเหล่านั้น แล้วก็แต่งเป็นเรื่องราวเรื่องสั้นๆ ซึ่งเรื่องราวที่เขาแต่งในช่วงนั้นได้อิทธิพลมาจากเกมที่มีชื่อว่า Day of Defeat และแน่นอนครับชื่อของเนื้อเรื่องในตอนนั้นเขาก็แต่งชื่อคล้ายๆกันว่า Day of War นะฮะ ซึ่งมันก็เป็นชื่อที่ค่อนข้างสิ้นคิดสักนิดหนึ่ง <laughs> ไอชื่อ Day of War เนี่ยเขาก็เลยแต่งเรื่องราวเหล่านั้นออกมาเป็นในดินแดนเทนาคัสในช่วงสงครามโลก ก็แต่งว่ามีสงครามต่างๆนานาเป็นสงครามรวมประเทศอะไรก็ว่าไปในช่วงนั้นนะฮะ ก็ได้อิทธิพลมาจากเกม Day of Defeat โดยตรงเลยแหละ ซึ่งเกม Day of Defeat นี่ก็เป็นเกมแนวสงครามโลกถือระหว่างอเมริกากับเยอรมันนี่แหละฮะ และหลังจากนั้นผมพี่ติ๊กเนี่ยก็ได้เริ่มทำแอนิเมชันต่างๆ นานา มาควบคู่กับการทำรูป ซี จี รวมถึงการทำเรือรบจากฟิวเจอร์บอร์ด ฟิวเจอร์บอร์ดก็คือแผ่น ลูกฟูกนะฮะ เขานั่งตัดนั่งเหลาด้วยคัตเตอร์ แล้วก็ใช้วงจรรถกระป๋องในการใส่ให้เรือนั้นแล่นได้ ซึ่งเรือนั้นก็มีชื่อตามท้องเรื่องในดินแดนเทนาคัสก็มีที่มาที่ไปอยู่เหมือนกันนะฮะ ในเรื่องของเรือตัวนั้น และแล้วก็มาวนอีกครั้งหนึ่งในช่วงที่เรียนม ห้า ในช่วงที่เขาได้ทำชาร์ตแสดงในงานวันวิชาการในครั้งที่สองของชีวิตเขา เขาได้แปะเรื่องราวและชาร์ตนั้นได้ถูกวางไว้ในห้องวิชาภาษาไทยโดยมีครูสมส่วนช่วยดูแล ในการเก็บรักษาของแล้วผมจะออกไปทำในช่วงเวลาพักเที่ยง จนกระทั่งมีหนุ่มน้อยคนหนึ่งชื่อเจ้าไอนะฮะเขาได้เห็นชาร์ตเหล่านั้นและเขาเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ยมันมีคนวาดของพันนี้ด้วยเหรอแล้วเจ้าไอเนี่ยก็เลยแบบว่าตั้งหน้าตั้งตาที่จะรอพบผมนะฮะเขาก็เลยตั้งหน้าตั้งตารอถึงถึงช่วงพักเที่ยงจนกระทั่งผมกินข้าวเสร็จแล้วก็ไปนั่งทำชาร์ตต่อแล้วเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้พบกับเจ้าไอซ์ซึ่งเจ้าไอซ์นี่ค่อนข้างจะเป็นคนที่จะเรียกได้ว่าเป็นแฟนคลับคนแรกๆเลยก็ว่าได้นะฮะ ที่แบบว่ามาชื่นชอบผลงานของที่ผมทำออกมา แล้วเขาก็เลยแบบว่าโหยได้ออกงานวันวิชาการนี่พี่มีความสามารถสูงมากนี้แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้เริ่มสนิทกันขึ้นเรื่อยๆแล้วหลังจากนั้นก็มีอาจารย์พิเศษเข้ามาสอนที่สิรินธรแต่ว่าเป็นอาจารย์สอนชั่วคราวนะครับคือเป็นวิชาเสริมส่วนจะทำเป็นวิชาแบบถ้าเทียบกันเอ่อหกชั่วโมงในเวลาเรียนเนี่ยก็มีแค่ประมาณเอ่อครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งนี่แหละที่จะได้เรียนกับอาจารย์นี้ต่อหนึ่งสัปดาห์นะ <laughs> เป็นวิชาสอนการวาดการ์ตูนเป็นวิชาทางวิชาเสริมวิชาเลือกนะฮะซึ่งก็เป็นเปิดพิเศษมาแป๊บๆแล้วก็ก็หายไปก็ไม่มีใครเรียนมากมายเพราะว่าการวาดการ์ตูนนั้นเป็นอะไรที่ค่อนข้างแปลกใหม่ในจังหวัดสุรินทร์มาก คนครูผู้สอนคนนั้นชื่ออาจารย์จิน จะเรียกได้ว่าคือเขาคืออาจารย์สอนวาดการ์ตูนคนแรกของผม นี่แหละครับ เขาชื่ออาจารย์จิน ถึงแม้ว่าสไตล์การวาดของเขาจะเป็นอีกลักษณะหนึ่ง แล้วผมก็ได้เริ่มเรียนรู้การวาดรูปจากเขาจากอาจารย์จินผู้นี้ในส่วนหนึ่ง จะเรียกได้ว่าการฝีมือการวาดของผมก็พัฒนาขึ้นมาเป็น step step ขึ้นอยู่กับโปรแกรมที่ผมใช้แล้วก็ลักษณะเทคนิคการ animate ของผม ก็ เริ่มมีเรื่องราวของเอ่อ การทำ walk circle เข้ามา การทำ ต่างๆนานา ซึ่งตอนนั้นผมเองเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าไอ้การที่ทำ character เดินเนี่ยเขาเรียกกันว่า walk circle นะ แต่หลักๆสิ่งที่ผมรู้เกี่ยวกับแอนิเมชันมักจะอยู่ในงานวันวิชาการก็คือไอ้แผ่นกลมๆที่เป็นรูปม้าวิ่งนะฮะ แล้วก็สไลด์ไปหมุนปื๊บแล้วเราก็มองผ่านช่องก็จะเห็นเป็นรูปม้าวิ่ง เออ นั่นแหละครับ คือสิ่งที่ผมรู้เรื่องราวของการทำแอนิเมชันมันเป็นเรื่องของไอ้แถบแถบวงกลมวงวน แต่สิ่งที่ผม ศึกษาด้วยตัวเองนั้นก็คือการทำให้คนวิ่งเป็น จริงๆ การทำคนขึ้นลำปืน sniper การทำคน reload ปืน เอ็ม จี อะไรประมาณนี้ และช่วงและหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้เริ่มไป เอ่อเดินในร้านหนังสือ ไปเจอหนังสือเข้าเล่มหนึ่ง มันเขียนได้ว่า Flash Inspire ที่แปลออกมาได้ก็ประมาณว่าการเรียนรู้แฟลชอย่างลึกซึ้ง ซึ่งนั่นก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้สิ่งที่เรียกกันว่า Engine Game นะฮะ Engine Game Flash เกมเดินด้านข้างนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ใช้ยันปัจจุบันนี่แหละ เป็นครั้งแรกที่ผมได้ Engine Game ตัวนั้นมา ก็เลยศึกษาจากหนังสือกามาแล้วก็พิมพ์ทุกอย่างตาม มาที่ได้ก็ได้เป็น Engine Game Flash เป็นเกมแนวเดินด้านข้างกระโดดกระโดดเนี่ยฮะ เป็นครั้งแรกที่โอ้โหในที่สุด ตอนนี้ฉันก็ทำเกมจริงๆขึ้นมาแล้ว และเกมแรกที่ผมทำในช่วงนั้นก็คือเกมเอ่อตชดช่วงนั้นก็ประมาณว่าเหมือน ผมไปขอข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องทหารเรื่องอาวุธปืนกับตชดผมก็เลยได้เออแรงบันดาลใจในการสร้างเรื่องราวเหล่านี้ขึ้นมา และแน่นอนครับนั่นเป็นเกมเดินด้านข้างที่จะเรียกได้ว่าหลายๆคนที่เคยเล่นเนี่ยเขาบอกว่ากับดักเยอะชิบหายเลย <laughs> นั่นก็เป็นเรื่องราวของ Engine Game นะฮะ ที่เป็นครั้งแรกที่ผมได้ทำเกมจริงๆ อย่างน้อยคราวนี้ผมก็ลบคำสบประมาท ในสมัยม สาม ได้เรียบร้อยเพราะตอนนี้ผมทำเกมได้แล้ว มีคนเล่นด้วยถึงแม้ว่า ตอนนั้นเนี่ย จะคนเล่นจะไม่มากก็ตาม แล้วก็ผมดันมีปัญหาเรื่องของการเก็บข้อมูลเกมนั้นก็เลยหายไปกับ การถูกลบ <laughs> โดยไม่คาดฝัน ก็เสียดายหลายๆอย่างเหมือนกันครับในช่วงเวลาช่วงนั้น และจนกระทั่งเมื่อผม เรียนถึงชั้นม หก ผมได้เดินทางไปเข้าค่ายทำแอนิเมชันที่กรุงเทพด้วยการช่วยเหลือของแม่ของผมเองนี่แหละฮะ เขาได้ช่วยเรื่องเอ่อ การพาผมไปหลงในกรุงเทพแบบว่าเอ่อ จำสถานที่ไม่ได้ก็บอกแท็กซี่ไปลงผิดที่ซะงั้น มันก็เป็นแบบว่าสุดท้ายก็ต้องนั่งรถ จนเสียเวลาอะไรมากมายเลยฮะและช่วงที่ผมได้เข้าค่ายแอนิเมชันในครั้งนั้นเนี่ยผมได้พบเจอกับ พี่คนหนึ่งที่เขาเป็น staff ในงานนั้นเขาชื่อว่าพี่กำ และตอนนั้นผมก็ได้ถามพี่เขาว่า พี่เรียนที่ไหนครับผมอยากจะไปเรียนทำแอนิเมชันบ้าง พี่เขาก็บอกว่า พี่เรียนที่มหาวิทยาลัยรังสิต และนั่นแหละครับ คือเป้าหมายในอนาคตของผม ที่ว่าในอนาคตผมจะไปเรียนทำแอนิเมชันที่มอรังสิต แน่นอนครับแต่ถึงแม้ว่าช่วงการเข้าค่ายตอนนั้นเนี่ยผมก็เอางานแอนิเมชันเอ่อทั้งเกมทั้งอะไรเนี่ยไปเปิด ให้รุ่นพี่เขาดูจนกระทั่งพี่เขาทุบโต๊ะแล้วพูดประโยคสั้นๆว่า เฮ้ยแม่งเลิกสอนแล้วเหี้ยเก่งชิบหายเลย <laughs> แล้วก็เดินหนีไป อันนั้นก็แบบว่าคือจริงๆผมก็ ทำแบบงูงูปลาปลานี่แหละฮะก็ไม่ได้เก่งเทพอะไรมากมายแต่พี่เขาก็พูดอย่างนั้นผมก็แบบว่าเออ มันก็อืม นี่แหละฮะ เอาเป็นว่า ในช่วงณช่วงเวลาตอนนั้นเนี่ยสังคมโดยรอบ ที่มองผมตั้งแต่มเรียนม สี่ ม ห้า ม หกเนี่ย ยังมีหลายคนที่มองว่าผมเป็นคนที่ยังไม่เต็มเต็งไม่เต็มบาทก็ยังเหมือนเหมือนเดิมนะฮะยังบ้าบอติงตองติงตองไปวันๆ เรียนก็ไม่เก่งแน่นอนครับเพราะว่าผม เรียนโง่มาตั้งแต่ต้นแล้วมันก็เลยไปเรื่อยๆนะฮะการบงการบ้านก็ไม่ทำแต่ละแต่ถ้าสังเกตอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ผมจะเป็นคนที่ไม่โดดเรียน ให้ตายยังไงก็ไม่โดดจะไปนั่งเสนอหน้าถึงแม้ว่าผมจะไม่มีงานส่งก็ตาม อย่างที่สองก็คือถ้าอาจารย์เขาให้งานในคลาสในชั้นเรียนผมจะทำ ถึงแม้ว่าบางทีก็ไปเขย่าเพื่อนทำยังไงเขาไม่รู้เรื่อง <laughs> แล้วก็ทั้งคณิตทั้งอะไรวิชาต่างๆนานานี่แหละครับ เอาละครับแล้วหลังจากนั้นก็มาถึงช่วงที่ พลิกชีวิต ของผมในระดับหนึ่งถึงเป็นถือว่าเป็นการประกาศศักดา ให้รู้ให้ผองเพื่อนทุกคนที่รู้จักผมมาเนี่ยให้รู้ว่าผมไม่ใช่ธรรมดานะจ๊ะ นั่นก็คือเรื่องราวของการไปแข่งแฟลช แต่การแข่งแฟลชในครานั้นผมได้ยินมาจากเจ้าไอซ์เจ้าว่าเจ้าไอซ์เนี่ยรวมหัวกับเพื่อนอีกคนนึง ว่าจะไป ทำแข่งประกวดแฟลชแอนิเมชันผมเองก็จริงๆก็ไม่คิดจะเข้าร่วมอะไรเท่าไหร่แต่ก็บอกเกริ่นๆมาว่าเออถ้ามีปัญหาอะไรอยากให้ช่วยก็บอกได้นะ ซึ่งผมก็แบบว่าเอ่อไม่ค่อยอยากจะไปก้าวก่ายอะไรมากมายนัก จนกระทั่งถึงช่วงเวลา สามวันสุดท้ายก่อนส่งเอ่อรอบคัดเลือก เจ้าไอ้โทรมาบอกผม บอกว่าพี่ช่วยผมด้วยผมทำไม่ทัน ต้องการกำลังเสริม และแน่นอนครับเนื่องจากผมเป็นคนที่ ใจบุญสุนทรทานเขาชอบช่วยเหลือคนน่ะคือแบบว่าเห็นคนทุกข์ร้อนแล้วอยากจะช่วยถ้าเราช่วยได้เต็มที่ผมจะช่วยเลยผมก็เลยแบบว่าบึ่งออกจากบ้านละทิ้งเกมที่กำลังนั่งเล่นถึงแม้ว่ามันจะมันแค่ไหนก็ตามบึ่งเข้าไปช่วยเจ้าไอ้ นั่งทำงานสามวันสามคืนไม่ได้หลับได้นอนเออ นั่นแหละครับถึงแม้ว่ากลับมาถึงแม้ว่าโอเคงานเสร็จเรียบร้อยส่ง ก็ไม่ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับมันมากมายถือว่าเราทำเต็มที่แล้วก็แบ่งหน้าที่กันโอเค ถึงแม้ว่าพอมาเรียนกับมาเรียนสายก็แล้วก็โดนว่าโดนอะไรต่างๆนานา ก็อย่างที่ว่านั่นแหละครับถ้าอ้างเหตุผลว่าผมไปเตรียมเข้าค่ายทำแอนิเมชันอะไรพวกเนี้ย ก็คุณครูที่ไหนเขาจะไปฟังล่ะครับก็ถ้าเกิดว่าผมไปเข้าค่ายวิชาการประกวดกีฬาโอลิมประกวดโอลิมปิกอะไรนั่นก็เออก็บ้าไปอย่างแต่นี่เป็นเป็นการ ประกวดแอนิเมชันนะครับมันไม่มีบริษัทหรือห้างร้านอะไรรับรองที่มันดูน่าเชื่อถือและอาจารย์เขาจะ ไว้ใจได้ไว้ใจให้ไปทำได้ จนกระทั่งหลังจากที่ผมส่ง งานตัวนี้ไปปั๊บ เจ้าไอ้ก็ประกาศข่าวดีบอกว่าพี่ตอนนี้งานของ กลุ่มเราติดหนึ่งในยี่สิบทีมที่จะได้ไปแข่งที่ บางมดนะ ผมก็ดีใจนะสิครับก็สิ่งที่ไม่คาดหวังเนี่ย มันดันได้นะสิก็ไม่คาดหวังอะไรกับมันมากแต่ก็ดันติดนะก็เอออย่างน้อยก็ได้ถึงก้าวหนึ่งที่บอกว่าเราเป็น หนึ่งใน หนึ่งในยี่สิบอ่ะหนึ่งในยี่หนึ่งในยี่สิบทีมที่ติด ระดับประเทศ ก็โอเคก็มันแข่งกันทั้งประเทศนี่แหละครับ และหลังจากนั้นผมก็เดินทางไปประกวดที่นั่น และหลังจากเอ่อที่เก็บตัวนั่งทำงานนั่งเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งทำแฟลชแอนิเมชันนั้น กติกาการแข่งนั้นพูดง่ายๆคือเขาให้เราเดินทางเข้าไปตัวเปล่า อะไรต่างๆนานามากมายก็ผมก็เตรียมตัวสักนิดหนึ่งก็คือฉี่ให้เรียบร้อยจะเวลาไปนั่งสามชั่วโมงเนี่ยจะได้ไม่ต้องอื้ออะอื้ออะแล้วก็ ของที่เอาไปชิ้นหนึ่งของผมเนี่ยจะเรียกว่าเป็น ไอเทมนำโชคเลยก็ว่าได้ช่วงนั้นผมติดเกมเวียดกง ถ้าหลายๆคนคงจำได้เกมเวียดกงค่อนข้างเก่าสักนิดนึง เกมที่ผมเคย cast ใน channel นั่นแหละครับคือเกมที่ผมติดนะนะแล้วผมค่อนข้างไอ้ชอบเจ้าฮักกินมาก ผมก็เลยเอาผ้าสีเขียวๆ มา โพกหัวตอนไปแข่งทำแอนิเมชัน จะเรียกได้ว่า อื้อหือ เป็นที่สะดุดตาด้วยส่วนหนึ่ง เพราะว่า คือแต่งแต่งชุดนักเรียนนะ แต่ว่ามีมีผ้าเขียวคาดหัวไว้ มันกันเหงื่อกันอะไรได้ แต่ว่าบ่งบอกว่าตอนนี้ฉันลุยเลยนะ ฉันพร้อมเสมอ และแน่นอนครับ หลังจากที่นั่ง ทำแอนิเมชันโดยโดยที่ไม่รู้โจทย์ตั้งแต่ตอนต้น แต่เพิ่งมารู้ตอนตอนเริ่มแข่งเนี่ยนะฮะ โอเค ก็ใช้เวลาทำทั้งหมด สาม ชั่วโมง ก็แบ่งหน้าที่กัน สองคน เจ้าไอซ์ก็ฟังเรื่อง Sound Effect ส่วนผมก็นั่งทำแอนิเมชันไปทำไอ้ปีศาจ monster หรืออะไรพวกนี้ไป ส่วนเจ้าไอซ์ก็เป็นคนคิดบทอะไรพวกนี้ ส่วนอีกคนหนึ่งเนี่ย ก็เป็นลักษณะว่าอะไรน่ารักๆไป จนกระทั่ง งานเสร็จเรียบร้อย ในช่วงระหว่างที่เดินไปเนี่ย ผมก็ในช่วงระหว่างที่เดินจากห้อง ห้องแข่งขัน ไปที่หอประชุม เพราะว่างานนี้ต้องฉายที่หอประชุม ผมก็เลยพูดกับเจ้าไอว่า อืม พี่คิดว่างานมันดูจืดๆนะ เอาเอางี้ไหมล่ะ ตอนตอนตอนที่เราฉายงานเนี่ย พากย์สดกันเลย พากย์สด เกิดพากย์สดนะฮะ และหลังจากนั้นก็โอเค พากย์สด เออ เจ้าไอ้แก แก แกเขียนบท แกรู้บทดีที่สุด แก แกพูดเกิน เออ เดี๋ยว เดี๋ยวอีกคนหนึ่งก็ เออพูด พูดขึ้นต้นแล้วกัน อืม แล้วผมก็เข้าไปในห้องประชุม ที่ตอนนั้น ก็มีทีมแต่ละทีมที่เปิดงานเนี่ยเขาจะเป็นในลักษณะแบบว่าเขามีจอใหญ่ๆฉายสไลด์กลางหอประชุม และทีมที่เข้าไปแข่งขันก็อายๆนิดๆก็นี่ครับแอนิเมชันของผมที่ทำใช้เวลาสามชั่วโมง ก็นั่งเล่น ทุกอย่างจบก็ขอบคุณครับ สองสามทีมสองสามทีมก็แนะนำตัวแล้วก็ถือไมค์เฉยๆถือไมค์เฉยๆไม่ไม่ได้เอาไปทำอะไรมากมายไอ้ทีมเราก็เออ แสดงว่าไอ้สิ่งที่เราทำนี่มันแปลกจังนะแต่ช่างเถอะ เอางี้แล้วกัน และหลังจากนั้น ก็ถึงคิวของพวกเราสามคนเนี่ยฮะขึ้นไปปั๊บ เจ้าไอก็พูดเกริ่นเป็นพิธีการส่วนผมนี่ก็แบบว่า พอถึงคราวที่แบบว่า monster ออกมาสัตว์ประหลาดออกมาก็ทำเสียงเอฟเฟกต์ใส่ เนี่ยฮะประมาณนี้นะฮะ ก็เป็น sound effect แล้วก็บอกอ๋อข้าจะฆ่าพวกเจ้าให้หมดเนี่ยครับเวลาปีศาจออกมา ทำพอพอวันนี้เดี๋ยวก็คือผมก็แบบว่าโอเค เขาก็เขาให้ถือไมค์แล้วก็เอามาพากย์สดซะเลยเจ้า นี่ก็เรียบร้อยครับหลังจากงานฉายทั้งหมดก่อนก่อนที่เขาจะประกาศผลเนี่ย คือทางไอ้ มีเขาไปแจกไอ้สิทธิบัตรบอกว่านี่คุณได้เข้ามา แข่ง Slim and Fat Animation ในครั้งนี้ ก็เป็นเป็นใบที่บอกว่าเอาไปยื่นให้อาจารย์ที่โรงเรียนบอกว่าผมไม่ได้โดดเรียนนะครับ <laughs> ผมไปแข่งมานะครับ ถึง จะเรียกได้ว่าทางโรงเรียนไม่ได้เป็นสปอนเซอร์สนับสนุนค่าเดินทางอะไร แต่ละนิดแต่ละน้อย เพราะว่ามันเป็นการร่วมมือของสองโรงเรียน เอ่อ มันเป็น เอ่อ จะเรียกได้ว่าอีกคนหนึ่งเขาเรียนอีกโรงเรียนหนึ่ง ส่วนผมกับเจ้าไอเรียนสิรินธรกันอยู่สองคน ทางโรงเรียนก็เลยแบบว่ามัน มันคาบเกี่ยวกัน มัน มัน มันไม่ได้ประโยชน์ตรงนี้ อืม ก็ว่าไปนะฮะ แต่ว่าตอนที่ผมไปรับ เอ่อ กิตติบัตร เขาเรียกว่า ขอ ขอเรียกว่าใบ ใบบอกอาจารย์ว่าผมไปประกวดมานั่นแหละ เออ อืม ทาง เอ่อ เขาเรียก เอ่อ คณะกรรมการเขามากระซิบข้างหูผมบอกว่า เธอทำได้ดีมาก อืม เราทำได้ดีมากสินะ ผมก็นึกในใจ อืม เขาคงจะพูดอย่างนี้กับหลายๆทีมสินะ อืม ก็เป็นคำปลอบใจที่โอเค และหลังจากนั้นก็มาถึงช่วงที่นั่งสลอนว่าโอเคจะถึงคิวเราเมื่อไหร่อะไรยังไง นี่ครับ พอ เอ่อ ที่สาม ดูจากลักษณะงานแล้วบอก โอ้โห ระดับนี้เลยเหรอเนี่ย อย่างนี้เราจะสู้ได้ไหมเนี่ย โอ้โห แบบแอนิเมะแบบสุดตีนน่ะ เนื้อหาก็แบบเจ๋งมาก คิด ได้ไงวะเนี่ย พอที่สอง โอ้โหไม่เยอะเอ้ย กูคงไม่เหลืออะไรแล้ว ตอนนั้นก็เริ่มนั่งนึกแล้วครับว่า กูจะปลอบใจเจ้าไอ้ยังไงดีนะ เอาแบบว่า เราทำดีที่สุดแล้วเจ้าไอ้ อย่างน้อยเราก็ติดหนึ่ง หนึ่งในยี่สิบทีมระดับประเทศเลยนะ เจ๋งมากเลย แต่พอเขาเปิดงานที่หนึ่งเท่านั้นแหละครับ เป็นงานของกลุ่มผมเอง จะเรียกได้ว่าตอนนั้นไอ้คำพูดที่นั่งนึกปลอบใจเนี่ยกูไม่ต้องนึกแล้ว เออลอยครับ เจเรโชนั้นลอย นี่เรา ชนะที่หนึ่งระดับประเทศ จะอาจจะอาจจะหาว่าผมโม้ก็ได้ แต่ว่าถ้าถ้าถ้าคนที่รู้จักผมใน Facebook ลองไปคุยรูปดูก็ได้ ก็เป็นรูปที่ถือรางวัลนั่นแหละครับ ผมไม่ได้ไปนั่งตัดฟิวเจอร์บอร์ดแล้วก็แปะตัวเลข นั่นเองนะ ซึ่งตอนนั้นก็ได้มาสามคนก็ยิ้มหน้าสลอน <laughs> กูชนะได้ไงวะเนี่ย เออ เออ เดินเออเลย อืม จะเรียกได้ว่าตอน ตอนนั้นเนี่ยผมแบบว่ากอดไอ้ป้าย ไอ้รางวัลสองหมื่นห้าเนี่ยแบบ แน่นเลยอะคือ แต่ว่าไม่ได้กอดจนยาวนะกอดแบบว่า เออ กูจะเอากลับไปวิ่งรอบโรงเรียนสิรินธรให้ดูดิ ถือป้ายด้วย นี่ฉันได้สองหมื่นห้าชนะรางวัลที่หนึ่งด้วย นั่นแหละครับ สิ่งที่ผมคาดฝันไว้ก็ในชีวิตแล้วตอนนั้นเนี่ยคือแบบว่า หลังจากที่กลับไปที่โรงเรียนเนี่ย สิ่ง สิ่งโดย สิ่งแรกที่เพื่อนๆเห็นผม แล้วงงที่สุดคือ มึงไปทำเหี้ยอะไรมา <laughs> ทำไมมึงถึงได้ป้ายรางวัลที่หนึ่ง ได้ตั้ง สองหมื่นห้าพัน เนี่ย แต่จริงๆเรื่อง เรื่อง เรื่องเงินผมไม่ค่อยมายเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่ามัน มันคือเรื่องของแบบว่าอย่างน้อยฝีมือของผมก็ไม่ใช่ธรรมดานะ แล้วก็จากนั้นผมก็เดินชูป้ายรอบโรงเรียนนะฮะเพื่อนแต่ละคนก็เอ้ยมึงเจอที่หนึ่งเลยแต่ว่าบางคนก็แบบว่าอารมณ์แบบไม่เชื่อนิดๆแบบว่าเฮียมึงไปเอาฟิวเจอร์บอร์ดมันตัดแล้วก็เอาเลขมาแปะเล่นๆหรือเปล่าวะเป็นมุกอะไรของมึงเนี่ย ก็ยังมีคนไม่เชื่ออยู่แต่ ผมก็บอกผมก็บอกได้แค่คำเดียวว่าปล่อยปล่อยพวกนั้นไปเถอะเอาเป็นว่าเขาไม่เข้าใจเราก็อย่าให้เขาเข้าใจเราเลยดีกว่าถ้าเขาไม่คิดจะเข้าใจเราอยู่แล้วนะ เอาละครับและหลังจากนั้น ผมก็ได้ตัดสินใจที่จะไปเอนทรานซ์ณมหาวิทยาลัยรังสิต และแน่นอนครับเรื่องราวของยุคแห่งการเริ่มต้นก็ได้สิ้นสุดลงและจะต่อด้วยยุคแห่งการพยายาม ในมหาวิทยาลัยรังสิตแห่งนั้นนะครับ สวัสดี